ใช่
เหนื่อยนี่
เหนื่อยโอ
เออ
เหนื่อยกับกินข้าว
ไปทอดไข่ทีนี่ไป
ทอดไข่
เหนื่อยนี่
กินไข่ไร ไข่เจียวไข่ดาว
เอาไข่เจียว อยากไข่เจียว
ไข่เจียวใส่หมูสับไหม
หมูสับกัน
ได้จ้ะพี่
เอามาใหม่นะ
ได้จ้าที่รัก
เออ เหนื่อยนี่
จ้า รอแป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะ ขอทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Atom Tattapol Channel นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาแกล้งพี่เต้นะคะ มันเหนื่อยค่ะ แต่ว่าเละ มันไม่มาทำกับข้าวเอง ซึ่งนายอะตอมมันนำมาทอดไข่เจียวให้มันกิน วันนี้นะคะ จะแกล้งมันไปเจ็บๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ จะทอดไข่ให้มันกิน แล้วก็จะใช้น้ำปลานะคะ บอกเลย ให้เค็มที่สุดในโลกเลยค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ คือเอาคืนค่ะ เอาคืนอย่างสาสม นี่นะคะก็คือเครื่องปรุงแล้วก็ที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือน้ำปลาค่ะ ของวันนี้นะคะ เป็นนางเอกค่ะ นะคะ แล้วก็ไข่นะคะ เดี๋ยวจะใช้หมูสับด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เทเลยค่ะ น้ำปลานะคะ สักหนึ่งขวดนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะบอกนะคะว่า เมนูนี้นะคะ บอกเลยว่าไข่เจียวที่เค็มที่สุดในโลกค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือผงชูรส แล้วก็เจียวค่ะ
ขอเชิญทุกท่านได้ร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีด้วย
เทเด้ เทเด้ นี่ก็คือว่าเสร็จแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับเมนูของพี่เต้วันนี้นะคะ ก็คือไข่เจียวหมูสับนะคะ บอกเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าน้ำเป็นผืนนะคะ สีน้ำมันเป็นผืนนะคะ เวลากินไข่เจียวที่แสนอร่อยที่สุดในโลกของอะตอมไปแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ แต่เดี๋ยวนะคะ บอกเลยนะคะว่าฮอกมันนะว่าเป็นน้ำโค้ก แต่จริงๆแล้วมันเป็นน้ำปลา <laughs> ได้แรงออกขนาดนี้บอกเลยนะคะ ครบเครื่องทุกเรื่องรส หยิบเลยจ้า นี่นะคะบอกเลยนะคะ คือนะคะ เสร็จแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟค่ะ มาดูกันค่ะ ตามมาค่ะ เจ๊ ได้แล้ว เปิดตู้ดิ เปิดตู้ดิได้แล้ว เอาจ้าอ่านพร้อมเสิร์ฟจ้า เอาพี่เจ๊ กินเลยนะกินให้ร้อยนะจ้าพี่ เหนื่อยไม่ใช่หรอ อ้าวพี่ ถอยอะ ถอย ไม่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ได้ไงคุณบ้า
อ้าวพี่กินน้ำก่อนจ้ากินน้ำก่อนกินน้ำก่อนนะพี่นะ เป็นอะไรอ่ะ ใส่ยังเป็นอะไรอ้วกเลยอ่ะ
งอแล้วกินนี่
กูใส่กูถอดไข่นึงใส่น้ำปลาขึงอ่ะขึงกวนเลยนึง ตึงกระหนาวเลยเป็นน้ำอะไร
ไม่ตั้งในคลื่นกินข้าวหมูอ้วก
น้ำปลา อะไรลูกกันแล้วนะคะวันเดือนก่อนอื่นมึงด่ากูนะอันนี้ก็คืออย่างซาสมสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะใครอยากให้ตอมแกล้งบิเต้แบบไหนก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก subscribe ให้พวกเราสองคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้สองคนก็ลาไปก่อนจ้า
เดี๋ยววันหลังผมเอาคืนก่อนเลยนะ
Okay.